จะมา test ให้ดูนะครับว่า 2 ตัวนี้ใช้ด้วยกันได้ไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MrNapChannel วันนี้เราจะอยู่กับเกม Legend of Mushroom อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับ ถึงปัญหาที่ทางช่องแชทส่งเข้ามานะครับ ว่ามังกรแดง 2 ตัวนี้ใส่ด้วยกันได้ไหมเอฟเฟกต์ทับกันหรือเปล่านะครับ ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมก็เป็นคนหนึ่งนักที่ เคยเกิดปัญหานี้ขึ้นมาเหมือนกันว่า มีคำถามเหมือนกันว่าเอ้ยมันขึ้นชื่อว่ามังกรทั้งคู่นะ มันใช้ด้วยกันได้ไหม ผมก็ไปถามหลายคนเหมือนกันหลายคนก็ บอกว่าทับนะมังกรเหมือนกันใช้ไม่ได้ บางคนก็บอกว่าใช้ได้ อันนี้ผมเลยดีใจมากเลยนะครับ ที่ว่ามีช่องแชทนะ ทักมาถามนะครับว่า มันใช้ด้วยกันได้หรือเปล่านะ วันนี้ผมเลยจะมา test ให้ดูแล้วก็ดูพร้อมกันเลยนะครับว่ามันมีผลต่างกันยังไงนะ มันทับกันไหมนะครับ และที่จริงอ่ะผมก็ต้องบอกว่าผมมีทักหาแอดมินแล้วแหละว่า ถามเขานะว่า2ตัวนี้มันทับกันไหม แต่ว่าทีเนี้ยก็อาจจะต้องรอดูเขานิดนึงนะครับว่า confirm กับทางเกมอีกทีนึงอ่ะว่ามันทับกันหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้ในคลิปนี้นะครับก็จะได้เห็น นะว่า damage มันสวิงไปอยู่ที่ประมาณไหนนะครับ เราก็จะได้เห็นคร่าวๆแล้วแหละ แล้วก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันว่า ด้วยตาก่อนนะโดยลอง ตัดสินใจกันดูด้วยตาก่อนว่าในสิ่งที่เห็นน่ะว่ามันต่างกันแค่ไหน นะครับ แล้วก็ค่อยไปรอยืนยัน confirm กับทางเกมอีกทีแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ก็คือรอบแรกนะครับ อันนี้จะเป็นมังกรขุมทรัพย์กับมังกรนิมิตนะ ใส่คู่กันเลยนะครับ ก็จะได้ damage ออกมาประมาณนี้นะครับ รอบที่2อันนี้ผมจะใส่แค่มังกรนิมิตนะครับ ก็จะได้ damage ออกมาเท่านี้นะครับ รอบที่3ผมใส่มังกรขุมทรัพย์มาอย่างเดียวนะครับ ถอดมังกรนิมิตออก ก็ได้เพิ่มขึ้นมาเท่านี้นะครับ แล้วกลับมารอบที่4นะ ผมใส่ มังกรนิมิตกลับเข้าไปนะ เพราะว่าจะลองดูไงว่ามันมีผลไหมว่าเอฟเฟกต์มันนะครับ อันไหนเข้าก่อนมันเอาเอฟเฟกต์อันนั้นหรือเปล่านะ ก็กลับมานะได้ damage เท่ากับรอบแรก นั่นหมายความว่าถ้ามองด้วยตาแบบนี้นะครับ ใส่ด้วยกันได้นะ damage เพิ่มขึ้นอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆว่ายังไงก็ลองฝากมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ